รถแมคโครเฮ็ดถนนทางเข้านา อ่า จัดการแล้วต้นมะพร้าวลอยน้ำได้ จัดการต้นมะพร้าวสองต้นละ โอ้ย ยังกะหักเป็นราว ไอ้ก็บ่กล้าไปถ่ายใกล้เพราะก็ย้านรถแมคโคร เออนะ ล้มเป็นราวเลย ต้นมะพร้าวโดนจัดการไปสองต้นแล้ว โอ้หางาบักม่วง งาบักม่วง มือมัน โอ้โอ้โอ้ ไปละ ลงมาละ โอ้ยเสียดายต้นมะม่วงเขียวเสวยพี่น้องเอ้ย เขียวเสวยพร้อมเนี่ยน่ะลงมาละ อืม เธอทำได้ทุกอย่างจริงๆ อ่ะ ลงไปหมด โดนจัดการไปแล้ว เคลียร์ไปเคลียร์มาต้นมะม่วงต้นนี้ยันล้มอยู่ นี่เพิ่นกำลังจะเอาต้นนี้ออก เอาละโยกละโยกละ ล้มไปแล้วครับ เติงลงน้ำไปละ ไปละ ลงสระไปแล้ว ลงสระไปแล้ว โอ้เสียดายต้นไม้มากเลย ต้นมะม่วงได้แบบนี้พี่น้อง ไป อืมโอ้ย ไปเสียว เสียวต้นแมคโครตกสระ แล้วแล้ว มันสิแต่งทางให้เจ้าของ แต่งทางให้เจ้าของ ต้นมะพร้าวน้อยไปละ ไปแล้วครับ บ่มีแห้ง ปวดหลังปวดขาปวดปวด ไปลูก ทั้งเบิดมา แต่งทางเลย ไปลงไปแล้วครับ เอิบเอิบเอิบ โอ้ย ถอยก่อนถอยก่อนลูกพี่ถอยก่อน ลุ่นลุ่นลุ่น เพิ่นจะแต่งทางออกถนนใหญ่พุ่นน่ะ ข้างหน้าน่ะเป็นถนนใหญ่ ก็เก่งแต่ละนะ โอ้ย ต้นมะม่วงต้นนี้ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ อ่า ลงไปแล้วเรียบร้อย เขาจะทำอะไรต่อ ขุด ขุดไปถมเอาเฮ็ดถนนให้เจ้าของย่าง โอ้โอ้โอ้ยข้อยละย้าน โอ้ยข้อยหวาดเสียว ฉันเสียว หวาดเสียวรถ ถอยแหน่ มาอีก มาอีก แต่งทางให้เจ้าของอยู่ โอ้ย รุ่น ต้นมะพร้าวต้นนี้ โอ้ย ตกใจ ไปละต้นมะพร้าวน้อย โอ้ย หัวใจสิวายส่ำนี้ล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย